เอาละฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อ่าแล้วก็มาต่อ หอคอยแห่งการฝึกฝนกันต่อนะครับ ชั้นหกนะ ชั้นหกนี่จะเป็นชั้นหกนะครับ จะเป็น บอสเจริโก้นะครับ ในชั้นนี้นะครับ คือ ยิ่งลงน้อย ยิ่งลงตัวของเราน้อย ยิ่ง stat บอสยิ่งน้อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า เอาออกหมดเลยนะครับ ผมจะใช้ปลาแสงตัวเดียวพอนะ นะครับ ปลาแสงตัวเดียวพอเลยนะ อันนี้คือแบบง่ายเลยนะ ชั้นนี้มันก็ง่ายนะ ได้สามสิบเพชรนะครับ ไปเลยนะครับ นี่เลยนะ แล้วก็คลิปนี้นะครับ ผมจะมา ลงชั้นหก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ ลงห้าชั้นเลยนะครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะ ก็ อดทนดูหน่อยนะครับ ถ้าอยาก ตีเป็นนะครับ นี่ครับมันล็อกเกตถ้าไม่ตายนะก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ดูนะครับ มอสตีเราไม่เข้านะครับ ใครที่มีปลาแสงมาลงก็สบายนะครับทุกวันนี้ แต่ก่อนต้องใช้ลอตเวนนะ ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะ เอาปลาแสงใช้แทนนะครับ อันนี้ก็ซียู ซียูยัดไปเลยนะ ตีเดียวไปเลยนะครับ ดูดิ สองล้านนะครับ มันบางนะครับ โอ้โห เกือบตายนะครับ บอสเกือบตายนะครับ หรือถ้าใครมีตัวอื่นก็ลงได้นะ ขอแค่ลงตัวเดียวนะครับ ก็ easy easy แล้วนะครับ แต่ว่า ก็ต้องมี damage บ้างนะครับ ตัวของเราที่เราลงนะ นี่นะมันมีฟื้นคืนชีพอีกรอบหนึ่งครับ ก็ น่าจะจบแล้วนะ อีกเฟสหนึ่งของผมนะครับ เธอหน้าผมก็จะจบได้แล้วครับ นี่นะ ใช้ skill ทีเดียวของป๋าก็จบแล้วนะนี่นะครับ ดูความบางนะครับ damage สามล้านเจ็ดเลยนะครับ ก็ไปต่อชั้นต่อไปเลยนะครับ ชั้นนี้ได้ สามสิบเพชรนะ ตึ๊บๆนะครับ แล้วก็ตัวเอเดดานะครับสองใบนะ ไปต่อชั้นต่อไปเลยครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับ ผมก็มีร้านมาแนะนำครับ เป็นร้านนี้เลยนะครับ ร้าน ldo shop นะครับ ร้านนี้นะครับมีทั้งรับ ผ่านเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็มี ไอ ดี ขายนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ หรือถ้ามีใครที่อยากได้ ไอ ดี แบบอื่นก็ลองทักไปสอบถาม ร้านนี้ได้เลยนะครับ มีรับตีนกด้วยนะครับ เดี๋ยวราคาก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ทีมก็จะประมาณนี้นะครับ หรือทักไปสอบถามเพจนี้ได้เลยนะครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับ ชั้นต่อไปนะครับก็เป็นชั้นนี้เลยนะ ชั้นที่เจ็ดนะครับ ก็ ลุยเลยต่อนะครับ ชั้นนี้ครับบอสจะตีติดกัดก่อนนะครับ ก็ใช้ทีมที่แบบว่า damage เบิ่มๆของเราได้เลยนะครับ ผมก็จะใช้ทีมนี้เลยนะ พอป๋าผมรับจบ damage ทุกอันเลยนะครับ ก็เลย เอาป๋ามาแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่า damage ป๋านี้มัน ตามที่ทุกคนรู้เลยนะครับ มันแรงนะครับ ก็ป๋ารับจบเลยนะ ตอนนี้ก็เลี้ยวบอสได้ปืนคืนชีพกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ ก็เป็นรอด <laughs> เป็นรอดนะครับพูดดีนะครับ เออเป็นเลือดหลอดสุดท้ายของบอสแล้วนะ โอ้โห แต่ว่าการปาไม่ขึ้นนะครับ ก็จะ เป็นอย่างนี้เลยครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็ จะยังจบเฟสนี้ไม่ได้นะ ถ้าปาขึ้นนี่จะน่าจะจบได้นะนะเฟสนี้ ก็จะจัดไปเลยนะ อันนี้คือไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าป๋าเรามีตายเกิดนะครับ นี่เลยนะ อันนี้ของผมเป็นอติตันเลยนะ ก็เลย มีเพลิงเสียงเลยนะครับ ตายแน่นอนนะครับ รอบนี้นะ นี่นะครับ บึ้ม จบแล้วนะครับ เราก็ไปต่อชั้นต่อไปเลยนะครับ แล้วก็มาต่อที่แปดนะครับ ผมจะขออธิบายก่อนนะคือ ว่าอันนี้ผมก็ไม่เคยตีนะ แต่ว่าผมพอรู้ข้อมูลคร่าวๆมานะครับ คือชั้นนี้นะครับ เราต้องตีเลือด ของพวกตัวนะครับ พวกตัวด่านนี้นะ คือให้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ให้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเราต้องตี เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เพราะถ้าเราตีไม่ถึงเลือด พวกมอนนะครับ หรือพวกตัวนี้นะ มันจะ เพิ่มขึ้นจนเต็มเลยนะครับ ด่านของเทพรูนะด่านนี้ ก็ไปชมกันเลยครับ เอา skill แบบว่าตีเดี่ยวแบบ แรงๆมาเลยนะ ถ้าแบบไม่มั่นใจ damage ก็ใช้ โกเทอร์ ถ้าใครไม่มีโกเทอร์ เขียวก็ใช้โกเทอร์แดงนะครับ อัพอัพให้เยอะๆก่อนนะ อันนี้คือผมได้ การ์ดป๋ามาดีนะ อันนี้คือน่าจะตายนะ ว่าการ์ดป๋าผม แรงสามเลยนะ ผมจะเล็งตัวด้านขวาก่อนนะ เพราะว่าเกรดอันตีมันเริ่มเยอะแล้วนะ นี่นะครับ จัดไปเลยนะ รอดู damage ของป๋าผมได้เลยนะ อันนี้คือโดนลด damage นะครับ <laughs> ล้านหนึ่งนะครับ เออ ล้านหนึ่งเลยนะ บึ๊บ ดูดิ เห็นไหม เมื่อกี้เลือดบอสเด้งนะ แนะนำให้ใช้ตัวตีเดี่ยวๆแบบ แรงแบบจัดๆเลยนะ จะเด้งอีกแล้วนะครับ โอ้โห ต้องเก็บการ์ดกันต่อไปนะครับ แต่นี้ก็ไม่ค่อยตีแรงนะ แต่ถ้าอยากเอาชัวร์ก็ ดองการ์ดนะครับ แต่ว่านี้ผมไม่ได้ดองนะ ก็เลย จะเหมือนอย่างที่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเร่งเอาวันติฟ้าเลยแล้วกันนะ เพื่อความรุนแรงนะครับ นี่นะ อันตีฟ้าของผมเป็นอันตีหกนะ มารอดูกัน <laughs> ลิ้นพันอีกแล้วนะครับ มารอดูกันดีกว่านะครับ ไม่รู้ทำไมนะครับ ชอบตอนอัพคลิปนี้ชอบลิ้นพันมากนะครับ ตายไม่เป็นไรนะครับ นี่คือจะเอาอันติพายัดเลยนะ นี่เลยนะครับ จัดไปเลยนะ บึ้มหมดไหม โอ้โห ไม่หมดนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ น่าจะจบแล้วนะ เออลืมไปว่ะบอสมีเลือดอีกหลอดนึงนะครับอันนี้คือน่าจะรีใหม่นะ เราก็ต้องรอ การ์ดตีเดี่ยวของป้าแรงสามนะครับ งั้นไม่น่าจะตายนะ โอ้ป้าการ์ดป๋า รู้สึกว่าจะ ไม่ค่อยดีนะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยการ์ดอะไรวะเนี่ย ดูความแรงครับ แต่ไม่ตายนะครับ เอายัด skill หนึ่งไปเลยก่อนเลยแล้วกันนะครับเอา ulti นะ ก่อนนี้นะ นี่คือไม่ตายนะ เด้งใหม่ ulti ปลามาแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะครับโอ้ไม่ได้ใช้นะ ว่าถ้าเราตายนี่มันจะลดเกณฑ์ ulti ของเรานะครับ ตัวแรกด้วยกับการความแรงนะ มาเราดูกันดีกว่านะว่าการ์ดเราจะดีหรือเปล่านะครับเฮ้ยจบนะครับอย่างนี้ผมว่าจบแน่นอนนะ <laughs> จบแน่นอนนะครับ ถือว่าเราได้การ์ดตีนะ นี่น่าจะจบแล้วนะ ปุ๊บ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  ไม่ใช่นะครับ นี่ก็จบแล้วนะก็ ไปเจอชั้นต่อไปครับผม มาต่อชั้นนี้กันต่อนะครับทีมที่ผมจะใช้ก็ เป็นทีมเหมือนเดิมเลยนะครับทีมนี้นะ แล้วก็ วิธีการตีในชั้นนี้นะครับคือเราต้องดองการ์ดนะครับ สมมุตินะนะถ้าถ้า damage ของผมนี่เป็นป๋านะเหมือนทีมนี้เลยนะครับก็ ต้องดองการ์ดป๋านะครับสามใบนะเพราะว่า มันจะคล้ายๆของกวางเลยนะคือมันจะ damage มันจะเข้าตอนการ์ดที่สามของเรานะครับแล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนกวางนะครับก็คือเวลาเราตีจบ turn ไปนะครับมันก็จะได้นับการ์ดใหม่นะครับคือ เราก็ต้อง ดองการ์ดสามใบตีใน turn ต่อไปนะครับ อดทนนะครับ อันนี้คือทีมที่แบบว่าเล่นง่ายนะ มารอบนี้ผมจะ อัพขั้น การ์ดของป่าให้สามไว้ก่อนเลยนะครับ รอวันหวดทีเดียวเลยนะแบบว่าเป็นล้านเลยนะครับ อันนี้ก็ เคลียร์การ์ดไปเลยกันนะครับ ดูนะครับนี่มันขึ้นอดทนอย่างนี้นะ การ์ดป่าผมก็ เต็มแล้วนะ ก็จะพร้อมแบบเบิ่มๆได้เลยนะครับ นี่นะ จัดเลยนะครับ ไม่เข้านะครับดอกนี้ ต้องการใบที่สามของเรานะครับ แล้วก็มันต้องเป็นตัวเดียวนะ นี่นะครับรอบที่สามไม่เข้าแน่นอนนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เจ็ดแสนนะครับไม่ถึงล้านนะ นี่นะครับ easy มากนะครับ นี่ ก็ไปต่อกันชั้นต่อไปเลยนะครับ เราก็มาต่อชั้นสุดท้ายของคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับชั้นที่สิบนะ ชั้นนี้คือ ไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าข้อควรระวังคือด่านนี้มันตีแรงครับ ใช้ทีมที่เราคิดว่าเราจบได้ไวที่สุดนะครับ ผมก็จะใช้ทีมเดิมเลยนะทีม damage เบิ่มๆของผมนะครับ ก็ไปดูกันได้เลยครับผม ขอแค่การ์ดปลามาดีๆก็พอนะ จะได้รีบจบนะครับ
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.
โอ้โหการ์ดป๋าโอ้โหการ์ดป๋า การ์ดป๋าไปอยู่ไหน ดูดีนะครับ ดูความแรง อยากแหละอยากแล้วนะครับ อย่างนี้ อยากแล้วนะครับ ไก่ปลามาไหมรอบรอบนี้มาไหมมาหรือเปล่าเฮ้ยมานะครับ มาอยู่มาอยู่ เดี๋ยวผมขอลอง skill ตีหมู่ก่อนนะครับเผื่อลูกน้องมันตายนะ อย่างนี้เลยครับ ผมขอใช้อย่างนี้เลยนะ เออนะครับ skill ตีเดียวก็ใส่บอสเลยนะทีนี้ จบแล้วนะครับ สำหรับชั้นที่สิบนะครับ ก็ ป๋าแบกนะครับ <laughs> ป๋าแสงแบกเลยนะ ก็ตามนี้ครับ ใครที่ข้องใจอะไรก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้มากเลยนะครับ นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ